อืม มันเอามกไปปื้นอย่างนั้นเนาะ มาเลี้ยงแดกอย่างไร
สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่ พบกับเชียงหนุ่ยพาเฮ็ดอีกคลิปนะครับวันนี้ เจอควันขโมง พอลุงบุญเป็นย่าอย่างครับเดี๋ยวเราไปตัวพอนะครับเนาะ โปรดติดตามนะครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับลุงบุญ
ครับสวัสดีครับ
ไอ้สวัสดี เอฟ ซี ด้วยดู
สวัสดีครับ
<laughs> นี่อย่างครับลุงนี่
โอ้หนังควายจี
นะ
เออเชียงใหม่ขายดีไปดีเงาหนังควายจีน หนังเข็มหนังเข็มหนังเข็ม
ครับ สุดยอด หนังควายจีมัน มีนักเนาะ
คนมันมาก
ยามพระอาทิตย์ตกดินยามเย็น วันนี้นะครับ หลังจากหนาวมาสองสองวันก่อนนะครับนี่ มาฆ่าเจี๊ยครับวันนี้
โควิดโควิด
เป็นระยะห่างนะครับใส่แมสเถอะครับเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายครับคนที่ดูในคลิปนี้นะครับ ความห่วงใยจากช่างหนุ่ยพาเฮ็ดนะครับกับลุงบุญ ดูแลสุขภาพด้วยครับช่วงนี้นะครับ
ป่า
แฟนคลับทั้งหลายนะครับใส่แมสใส่อย่างล้างมือเจลด้วยครับเด้ออย่าออกไปกาดไปอย่าง นะครับ
ไปหาเมียน้อยบัดดีลืมกระเป๋าตังค์เด้อ
วันนี้ <laughs> เดี๋ยว
หมอมีเมียไปหาเมียน้อยนี่ลืมกระเป๋าตังค์เข้าบ้านมาได้น่ะ
ด้วยความห่วงใยจากซึ่งหนุ่ยพาเฮ็ดนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรครับนี่ครับ คลิปสั้นๆเนาะ
เอาเลย หนังนี่เด้อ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 เอาครับ
ตัวตัวตัวโซสกรรมป่ะมัน โซ เอฟ ซี แล้ว นะครับ
มาเลยนั่ง
หนังควายจี จีเนี่ยลุงเผาเลย <laughs> หนังควายเผานี่ครับ
เขาเจนพ่อเจนแม่เขาก็กินที่ สมัยก่อนบุกเข้าตอนนั้นสุดยอด
โอ้ น้ำ
บุกเข้านี่ถ้าหมดแรงมาอีมันตะวันตกดิน ตะวันเลียดินคนเท่ากันคนว่านะ
ครับหนังควายจี จีจนไหม้ก็ลง
ตะวันเลียดินละ บุกเขานี่มันอยู่อยู่น้ำขาวมันอยู่ในของเขาอย่าง
สุดยอด ครับ นี่หนังควายแล้วว่าหนังวัวนี่
หนังวัว
หนังวัวจี
หนังวัวผาแสน
อ๋อ ผมอยู่บนอยู่น้ำจุนนะครับขายเนื้อนะครับเนาะ นี่ครับ คนขโมง เงียมเปิดมาปิดประตูไปเหมือนกัน <laughs> คนแต่คนไหวครับ <laughs> นี่ครับ
คนบ่รู้จักตีหากินเปิ้นกินของเปิ้นเปิ้นล้ำ โอ้แต่
ติดยามเย็นนะครับเจอกันยามเย็น
นี่เหมาะ
ฆ่าเจียกันครับแมลงนะครับเนาะ
เหมาะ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 
เล็กน้อยๆโอ้โต เดี๋ยวปิ้นบ่
เผาไปเลยเลย ต้องมันต้องกลัวมันไหม
เผามีปกันก้าลุงเผาเผาไหล
โอ้เดี๋ยวกินมันติดลม
อืมหนังหนังวัวจีครับ จะกินไปสามบ้านไปหน่อยลุงเนาะ
เออว่าจะเอาจีนฟานมาลาบ
ดอก
วันนั้น
ปล่อยมันแจแข็งไปก่อน
เออวันนั้นหนุ่ยมากินตุลุงวะ
มากา
เนาะ วันนั้นเรากินลาบฟานกันเนาะ
เหนียวตุ้ยเนาะ
เออจีนฟานก็อยู่ในตู้นกก็อยู่ในตู้คนมีตังค์เนี่ยเนี่ยอย่างกระปึ้งหมดอะ
ยอดครับ <laughs>
นกควักอยู่ในตู้หัน
โอ้ตอนนี้ ได้เวลานี่แล้วครับเนาะ
นี่
มืดแล้วดูอ่าโชว์จะกำดูลงมาดู
อัน ครับ
อ่าตัวหนังควายจี หนังวัวหนังวัวครับพี่น้องดู อันนี้บุญคุดดู
ล้ำ มันมันสะใจ
โอ้ก็พี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะ
มันสะใจครับมันมันล้ำอ่ะมันมัน
โซ่โซ่
มันกินแล้วมัน
ลอย
เฮาคนเฒ่าแล้วน่ะมัน
<laughs>
มันกินแล้วมันกรอบ กรอบนอกนุ่มใน
อืม
แต่ต้องจ้างเนี้ยถ้าบ่จ้างเนี้ยนี่ก็กินบ่ได้อะคนเฒ่าอะ
ครับ ครับดูครับดูครับพี่น้องเด้อนี่นี่ครับ
ถ้าคนเฒ่านี่
นี่ครับ
ถ้าบ่เนี้ยบ่จ้างก็กินบ่ได้อะ
เดี๋ยวจีมาแล้วครับผม ครับวันนี้ทางนุ้ยบโชหน้าตานะครับเด้อ
เนี่ย
อ่า
บุ๊บพอเลย
อ่า
เนี่ย
อันนี้ดูลงบุญ
เนี่ยมันกินได้เลย
นี่เออนี่ สุดยอดครับ
อ้าวอืม
ครับผม
มันกรอบ
บ่ธรรมดาครับผม ยอดสุดยอด
หม้อแกงบะขามคั่ว
เปิดแฟลชสักหน่อย
อืม
ดูครับพี่น้อง เอฟ ซี รู้เดี๋ยว วันไหนดี หลับนกลุง บอกพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี กัน
คุณผูกคุณผูก
มันหกนะครับเนาะอืม
มันต้องล้ำจังนะ
ธรรมดานี่นี่นี่
สมัยก่อนบุเข้า
เยอะ
บอกสักห้าโมงนี่เผาหนังสุดยอดแล้ว
สุดยอดครับผม ดูครับวันนี้มาค่าเจ้าครับพี่น้องนี่ผมมีอย่างไรครับเนาะขออภัยด้วยครับที่ว่าคน
อืม
ไม่ได้มีเจตนานี่ว่าเนาะสวนดื่มสวนหยังครับแต่ว่า
อืม แกโควิด
อ่าค่าเจ้าครับผมอ่ามีมะนาวครับวันนี้มีมะนาวครับพี่น้องเด้อนี่ มีมะนาวสูตรไผ่สูตรมันนะครับเด้อนี่ สูตรใครก็สูตรมันนี่ครับบีบใส่ นี่ครับมันบีบใส่นี่เราก็กินบีบใส่กินสองคน
โอ้ ย
เป็นระยะห่างเขามันจะไกลนี่กันเนาะนู้นนี่
ครับ
อืม ค่าเจ้ากันนะครับ โควิดมันกว่านี่เนาะ
เดี๋ยวผมเอากัน
ครับเดี๋ยว
อ่า
เออ อืม
เหมาะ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 
อ่า
อืม
ใส่กระเทียมด้วยครับพี่น้องกินแหนม ใส่แหนมไปเนี่ยใส่แหนมปุ๊บ อืมมันจะกลัวกระเทียมครับอย่างก็มะนาวใส่นี่นะแอลกอฮอล์ครับพี่น้อง ความเชื่อของไผของมันนะครับเนาะความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ นะครับ
กินเหล้ามันจะมีอย่างมาแป้มัน
อืม อืม
ขนาดตุ้มหมื่นออกเนี่ยเปิ้นก็เอาเหล้าเนี่ยทา
แล้วผมขึ้นเต็มเลยสองแขนผม
อืม
ผมก็ว่าเอ๊ะ
ตุ้มหมื่นแน่ไอ เป็นลมพิษคนไทยเขาบอกลมพิษ
เออ แม่นลุง
อืม
สองแขนผมเต็มแพทนะแต่มันห้อนนะช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าห้อน
ลมพิษ ลมพิษอ่ะ
อืม
ก็เอาเหล้าขาวเรานี่แหละ
สุดยอดสุดยอดครับดู
มาทามันหาย
นี่ครับ หนังควายหนังวัวจีครับพี่น้อง
อืมเนี่ย
ล้ำครับนี่
มันกรอบเราต้อง
สุดยอด
เนี่ยหมกเหียก่อนกรอบ
อืม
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 เดี๋ยวเราไปดูครับลุงบุญเป็นย่างอย่างละข้างพี่น้อง
อร่อย
เป็นนั้น
ไอ้ชนเหล้าอ่ะ
ครับ โอ้ผมจนตะกี้ เอาไปดูครับเนาะ บุญลุงบุญเนี่ยอย่างนี้ โตให้พี่น้องเขา
ย่างป่าย่างป่า
ย่างปลาครับย่างปลาวิธีการย่างปลาแบบ
แบบคนเมืองเขาอ่ะ
อ๋อคนเมืองครับเนาะเอาตองใส่ทางบนครับแล้วเอาปิ๊บใส่นะครับพี่น้องเด้อ
อืม
นะครับเอาตองใส่
แล้วก็ดังไฟ
เอาไปแกงเนาะลุงเนาะเอาไปแกงใส่อย่างก็ยอดผักสงผักเสียวใส่อย่าง
หืม โอ้ยยอดผักเสียวผักละ
อืม เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อครับผม
หนังควายจีนี่มันต้องไปลืมเลยสูเฮ้ยเจนปอดเจนแมวเปิ้นเกิดกินเจื้อ
ครับผม
ให้ฮือดีนะเอาหมกไว้ปื้นเตาไฟ
นี่ <laughs> ครับวันนี้อยู่มาดูนะครับเนาะ
คนพี่น้องที่เข้ามาดู
<laughs> ผมมีอย่างไรครับผมมีอย่างไรค่าแจกกันมาแรงนะครับเนาะ
ท้าทายกันนะครับ
ความเชื่อ อย่าไปเชื่อนะครับเนาะ ความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างดีอู้ไปนะครับ ก็ต้องเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ อยู่ที่บุคคลนะครับเนาะ ครับกับคลิปนี้ก็
โอ้คนกินเหล้าอายุยืน
ขอลาไปก่อนนะครับเนาะเจอกัน เจอกันเนี่ยก็ลาบนก คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะ
ลาบนกเป็นนะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ครับกดไลค์กดแชร์ช่างหนุ่ยพาเฮ็ดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ